รูปเหมือนปั๊มอุดกริ่ง รุ่นแรกนิยม พระครูประสาทวรคุณ หลวงพ่อพริ้ง มณีธโน วัดโบสถ์โก่งธนู จังหวัดลพบุรี ปี 2507 หลวงพ่อพริ้งท่านมีวาจาสิทธิ์ เป็นที่เกรงขามของสาธุชนทั่วไป และท่านเป็นพระเกจิที่มีอาคมขลัง มีอภิญญาและพลังจิตสูง วัตถุมงคลของท่านพุทธคุณดีทุกด้าน พระรูปเหมือนหลวงพ่อพริ้ง องค์นี้พิมพ์ใหญ่รุ่นแรก สร้างน้อย สร้างเพียง 3,000 องค์เท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยเดิมๆ หายากมาก รูปเหมือนปั๊มอุดกริ่งหลวงพ่อพริ้งรุ่นแรก พระสวยมาก สวยคมชัด สวยสมบูรณ์ ในเลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจ พลาสติกน้ำตาลเลี่ยมเก่าไม่น่าต่ำกว่า 40-50 ปีนะคะ พลาสติกหน้าเลนส์เก่าสวยคลาสสิกมากๆ ค่ะ พระเครื่องรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพริ้งนี้ เป็นสุดยอดพระประสบการณ์สูงสุดของชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงคนทุกพื้น